สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ ๆเข้ามานะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ รถที่อยู่ปัจจุบันนะว่ามีคันไหนติดจองบ้าง แล้วก็มีคันไหนเข้ามาบ้าง สภาพราคามีรถหรือเปล่ายังไงนะครับ เริ่มต้นจากคันแรกคันนี้นิสสันบิ๊กเอ็มตัวสุดท้ายนะฮะเป็นเครื่องยนต์ สองพันเจ็ด นะครับพวงมาลัย power นะครับคันนี้ภายนอกดูซิ่งแต่ภายในนะฮะห้องโดยสารเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม รถบางๆนะฮะคันนี้รถบางๆนะครับ ก็ คันนี้นะครับถ้าเป็นราคา ตามสภาพนี้ล้อนี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใช้เงินออกรถอยู่ที่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนค่างวดจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันแปดร้อย รวมประกันชีวิตนะครับ บริษัทที่จัดก็คือบริษัทเฮงลิสซิ่งนะครับ ลูกค้าที่สามารถจัดได้นะครับ จัดไม่ยากนะ จัดผ่านง่ายก็จะเป็น ลูกค้าที่นะครับ อยู่ขอนแก่นอุดรสารคามร้อยเอ็ดนะครับ ชัยภูมินะฮะที่สามารถจัดได้ ไกลจากนั้นผมจัดให้ไม่ได้นะครับ ทาง dealer ของ เฮงลิสซิ่งไม่ได้วิ่งให้นะครับ หรือลูกค้านะครับ อยากจะซื้อสดแต่ไม่ชอบล้อนี้อยากได้ล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมล้อเป็นล้อแม็กทั่วไปนะครับพูดง่ายๆอาจจะไม่ใช่ล้อตรงรุ่นของเขานะครับ แต่เป็นล้อแม็กนะครับขอบสิบห้านะครับ หายางมียางเปอร์เซ็นต์ให้ แล้วก็ นะครับ หรือจะให้เก็บภายในกระบะให้เป็นสีเดิมก็ได้นะครับ ให้เป็นทรงเดิมได้เลยนะครับ ราคาของท่านก็จะลดลงมาอีก หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ก็คือจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเฉพาะโปรก่อนปีใหม่นะครับ นะนะครับ อ่ะคันที่สองนะครับ คันนี้วีโก้ปี สองพันเจ็ด รถเดิมๆบางๆสวยๆคันนี้นะครับ คันนี้ปี สองพันเจ็ด เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า อินเตอร์เทอร์โบ มีจมูกนะฮะ มันจะมีจมูก แรงม้าของเขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า ยางดีมิชลิน สีเดิมบาง ภายในสวยๆนะครับ ทำความสะอาดแล้ว พร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ กันชนท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มีรัดยิ้มนิดหน่อยก็เปลี่ยนเลย แม็กไลเนอร์สวยนะครับ โตโยต้านะครับสติ๊กเกอร์โตโยต้าอมตะลูกค้าออกที่อมตะนะครับ ขอนแก่นเรานี่เองนะฮะ สีรถเดิมๆบางๆคันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนจัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้น้อยมากนะครับครั้งก่อนบอกไปจะพลาดนิดหนึ่งนะครับ จัดได้ประมาณ สองแสน นะครับลูกค้าต้องดาวค่อนข้างเยอะแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์มันต้องมีบวกเพิ่มค่า นะฮะ ค่าจัดขึ้นไปนะครับคันนี้ปี สองพันเจ็ด มีลักยิ้มนิดหน่อยตรงนี้นะครับ สีเดิมบางน็อตไม่มีขยับสักตัวไม่มีชนหน้าไม่มีชนหลังไม่มีโดนข้างไม่มีคว่ำนะครับคันนี้ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมจัดส่งเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้สามอย่างนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับคันที่สาม คันนี้เพิ่งได้เข้ามาอันนี้เอาไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับสภาพรถก็ฝาท้ายจะมีตำหนินะครับ แต่ภายในรอยกระบาดเลยสวยอยู่นะครับนะ สวยเลยแหละนะครับผมนะนี่ รอยกระบะสวยมีฝาท้ายตีเปลี่ยนนะครับพันไปปลายนะครับผม พันไปปลาย เปลี่ยนแล้วก็เก็บสีหน่อยนะครับ ตอนนี้จะตรง เอส ซี ดี นะครับลูกค้าอาจจะเคยพ่นกันสนิมมานะสีนะถ้าจะเอาสวยไปสาดทั้งคันนะแต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานทั่วไปก็เอาไปใช้ได้เลย นะครับ ยางดีเป็นยางแม็กซีดนะครับผมยางดีดอกเต็ม นี่ครับ พื้นดีอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่ผิวแชสซีที่โดนสนิมกินอันนี้เป็นสี นะฮะให้ดูก่อนนะฮะ มันเป็นสีพ่นกันสนิมที่มันหมดสภาพนะครับมันก็จะลอกอย่างนี้แหละนะครับ แต่เนื้อนะครับเนื้อเหล็กนี่ครับเนื้อเหล็กจะอยู่ตรงนี้ นะเนื้อเหล็ก ให้ดูรายละเอียดนะครับ นะครับ นี่พวกนี้นะครับ มันร่อนนะฮะ มันเป็น อ่ากันสนิม สมัยก่อนนะครับผม อาจจะเป็นช่วงยุคก่อนช่วงนะครับที่มัน พ่นบอดี้ชูทนะมันก็จะเป็นหนาๆหน่อยนะครับ ภายในทำความสะอาดแล้วนะครับห้องเครื่องล้างแล้วสวยแล้วนะครับมาดูตัวจริงได้ส่วนสีสันบอกได้เลยภายนอกไม่สวยนะครับ มันจะซีดนะฮะ ต้องเอาไปเก็บสีถ้าจะเอาสวยภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้ปิดบัญชีของศรีสวัสดิ์นะครับ รอเล่มก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะฮะเผื่อไว้หน่อยนะครับเพราะ ศรีสวัสดิ์นะครับจะ รอเล่มนานกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ คันนี้เออลืมบอกไปราคาอยู่ที่แสนห้าพันบาทต่อรองราคากันมาได้นะครับผม นะครับหนึ่งแสนห้าพันบาท อ่ะมาดูนะฮะ คันต่อไปนะครับ คันนี้ปีสองพันเจ็ดนะฮะอันนี้พี่ชายเอามาฝากขายสภาพรถนะครับ ไม่เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ปี สองพันหก ตัว E นะครับ สีสันภายนอกดูได้ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสคันนี้ก็เปิดแกเปิดอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็จะต่างจากราคารถผมนะของผมสองห้าเก้าคือรถเดิมกิฟอันนี้จะเป็นรถที่ นะครับ ไม่เดิมอาจจะไม่เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางก็ต้องไปเปลี่ยนนะฮะแก้มตรงนี้คือเขาเคยเปลี่ยนมานะฮะฝากขายมาดูได้นะครับไม่ซีเรียสเอาไปใช้งานทั่วไป นะครับส่วนเครื่องเกียร์ดีอยู่นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นราคาเงินสดนะฮะคุยกับแกได้เลยโทรมาสอบถามผมได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ ส่วนคันนี้นะครับลูกค้าจัดไม่ผ่านนะครับลูกค้าจริงๆจองแล้วจัดไม่ผ่าน ก็ผมก็งงอยู่นะครับลูกค้าเอกสารค่อนข้างแน่นแต่ไม่ผ่านนะครับขาดแค่ statement ที่ไม่ได้อัปเดต นะฮะอาจจะไม่ค่อยได้เอาเงินเข้านะครับบางอาชีพเท่านั้นนะครับผมนะอันนี้จริงๆก็ทำให้ลูกค้าพร้อมจะส่งแล้วนะครับ นะครับ ช่วงล่างพี่แกก็บอกให้พ่นให้ผมพ่นหมดเลยนะครับช่วงล่าง เก็บพ่นกันสนงสนิมเผื่อไว้ให้ลูกค้า ลูกค้าบอกขอพ่นให้หน่อยนะฮะก็เลยจัดการเลย นะครับ นั่นครับพ่นให้หมดแล้วนะครับเหลือแค่เปลี่ยนของเหลวนะครับ นะครับ ทำให้ลูกค้า ภายนงภายในทุกอย่างทำความสะอาด เตรียมส่งแล้วนะครับแต่ว่าไฟแนนซ์บอกไม่ผ่าน นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะคันดี สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ก็มีพี่ชายหนึ่งท่านกำลังยื่นตรวจสอบเครดิต นะครับ ถ้าไม่ผ่านยังไงเรามาคุยกันนะครับ มีคันไหนคันนี้ก็ ยังไม่มีเวลาเก็บงานสีกันชนนิดๆหน่อยๆนะครับคันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้ นะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ แค่นี้นะครับรถเราแล้วก็รถไถก็ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะดูหน่อยนะครับ ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับก็ยังรอเจ้าของอยู่เป็น ครับก็ราคาเดิม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็มีทำเบาะให้ใหม่นะครับ นะครับ ทำเบาะใหม่แล้วนะครับคันนี้ ฟอร์ดหาอยู่ก็ไม่ผิดหวังนะครับเอาไว้ใช้งานได้ผ่านสามอย่างผ่านหน้าผ่านหกพันพวนนะพวกผ่านพวนผ่านเบิกนะครับ แล้วคันเข้ามาใหม่อันนี้เดี๋ยวเราเช็คระบบนิดนึง คันนี้เป็น V เป็นโตโยต้านะครับไทเกอร์ ห้า แอล Cab โฟร์ wheel นะครับลูกค้าใส่เทอร์โบใส่อินเตอร์มานะครับคันนี้จะขายตามสภาพราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราขายตามสภาพนะครับคันนี้เป็น โฟร์ wheel นะฮะ โฟร์ wheel ใช้งานได้นะฮะ มีเทอร์โบอินเตอร์แรงๆนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน ส่วนวีโก้สีบอลทองคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ รอนะครับ รอลูกค้ามารับรถ นะครับ วีโก้ คันสี่ประตูเครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับ รอลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่มีอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ ผมสนใจคันไหนติดต่อสอบถามมาได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ